สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมังกรหรือราศีมกร Capricorn ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ที่ได้ สิบ ดาบ The Hierophant The Devil Judgment เจ็ดดาบ เก้าไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ สี่ดาบ Wheel of Fortune ตัวตนช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะคิดมาก เครียดมาก ทำอะไรก็มักจะผิดหวัง หรืออาจจะมีคนที่ไม่ชอบหรือชอบขัดแข้งขัดขา คอยหักหลัง อาจจะมีปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกด้วย ยังเก็บไว้ในใจ หรืออาจจะเก็บปัญหานั้นไว้ค่อยๆแก้ ถ้าทำงานหรือเรียนก็ค่อนข้างแบบ พอรอด หรือเกือบจะไม่รอด สอบก็เกือบจะไม่ผ่าน แต่ก็ผ่านอยู่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรแล้วไม่มีใครเห็นคุณค่า ไม่มีใครสนใจ ปิดทองหลังพระตลอด การเรียนการศึกษาช่วงนี้อาจจะมีปัญหาคะแนนน้อย หรืออาจจะเกรดเฉลี่ยน้อยมาก อาจจะทำให้ดูเหมือน อนาคตที่วางไว้จะไปไม่ถึง หรืออาจจะทำให้ไม่สามารถเรียนต่อได้ หรือไปได้งานที่ดีๆ ถ้าเป็นไปได้ให้เรียนเพิ่มเติม ให้หาคนช่วยติว หรือขยันมากกว่าเดิม ในส่วนของสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต วิศวกรรมศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ ออกแบบดีไซน์ที่เกี่ยวกับเครื่องจักรกลหรือที่เกี่ยวกับโลหะ ที่ไม่ใช่ของสวยงาม แต่อาจจะเป็นเกี่ยวกับโครงสร้างหรือองค์ประกอบที่ใช้ ในการทำงาน หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าใช้ในครัวเรือนก็ได้ บริหารธุรกิจ บริหารธุรกิจและการบัญชี การบริหาร การจัดการ มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านวัฒนธรรมประเพณี ศาสนา การงานอาชีพ งานค่อนข้างจะหนัก หรืออาจจะต้องใช้แรงงาน หรือใช้กำลังกายเยอะ ค่อนข้างอาจจะมี เอ่อ ปัญหาที่หนักหน่วง หรืออาจจะมีปัญหาเก่าก่อนมาอยู่แล้วที่จะต้องตามมาแก้ไขหรือค่อยๆแก้ไข หรืออาจจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญมาแก้ไข หรืออาจจะต้องแก้ไขหน้างานไปก่อน แล้วก็ค่อนข้างจะต้องมีจรรยาบรรณ หรือมี ขั้นตอนหรือการปฏิบัติที่บังคับเอาไว้ห้ามทำเกินหรือว่าทำนอกเหนือจากนั้น การงานอาชีพที่ทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต วิศวกร อาจจะเป็นวิศวกรใน เอ่อ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่หรือโลหะหนัก หรือที่เกี่ยวกับเหล็ก หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ที่ต้อง เอ่อ ใช้แรงเป็นส่วนใหญ่ หรืออาจจะเป็นช่างก็ได้ ช่างซ่อมบำรุง ช่างซ่อมเครื่องจักร นักวิชาการ นักวิเคราะห์ นักวางแผน นักเก็บข้อมูล นักสถิติ นักวินิจฉัย ช่างหรือวิศวกรที่เกี่ยวกับโยธา การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำหรือเงินประจำ ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย หรือว่ามีใช้เดือนชนเดือน อาจจะเป็นไปได้ว่า หมดไปกับการรักษาตัว หรือหมดไปกับการแก้ปัญหาในการทำงาน หรืออาจจะต้อง จ่ายไปก่อนแล้วค่อยมาเบิกทีหลัง ไม่มีเงินเหลือเก็บ ในส่วนของโชคลาภ มีโชคจากการเสี่ยง แต่ก็ได้ไม่มาก อาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆ ถ้าดูๆในระยะยาวก็ไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่ กับการเสี่ยงลงทุนต่างๆ หรือ การ เอ่อ เสี่ยงทางด้านโชคลาภ สุขภาพ สุขภาพค่อนข้างจะไม่ค่อยแข็งแรง แต่ว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร ส่วนใหญ่ เอ่อ ด้านสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยก็มาจากการทำงานหนักมากเกินไป อาจจะเป็นไปได้ว่าชอบยกของหนัก ใช้แรงกายแล้วเวลาหยิบของ จับของยกของอาจจะผิดท่า หรืออาจจะมีโลหะหล่นใส่ หรือร่างกายไปกระทบกระแทกกับ เอ่อ ของที่มีน้ำหนักเยอะ แล้วทำให้เกิดอาการฟกช้ำเป็นประจำ หรืออาจจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นใช้งานบ่อยมากเกินไปทั้งเส้นเอ็นด้วย หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าทำอะไรที่มันผิดท่าผิดทางบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้เกิดกระดูกคดกระดูกงอ เส้นเอ็นอักเสบ กล้ามเนื้อฉีก หรือเส้นเอ็นฉีกได้ ก็ให้ระมัดระวังให้ดี เพราะอาจจะต้องเข้ารับการกายภาพบำบัดหรือรักษาได้ ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ ไม่มี ไม่ควรจะประมาท ส่วนใหญ่แล้วร่างกายจะมีปัญหาก็มาจากตัวเองทำเอง ในเรื่องของการขยับตัว การเดิน การนั่ง การนอนที่ผิดท่า หรือการยกของที่ผิดท่าให้ระวังให้ดี ความรัก คนโสด อาจจะพบเจอเจอคนที่ถูกใจในที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นช่วงที่กำลังมีปัญหาในเรื่องงาน แล้วมีคนมาให้คำปรึกษา หรือมาคอยช่วยเหลือก็เลยทำให้ถูกใจ แต่ก็ไม่ได้คบหาอะไรกัน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อยากจะพักผ่อน อยากจะอยู่นิ่งๆ ไม่อยากจะทำอะไร อาจจะเป็นแบบเบื่องานเยอะงานหนัก หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านงาน เปลี่ยนผ่านเรื่องการเรียน อาจจะทำให้มัวแต่วุ่นวายอยู่ ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจคนรัก แล้วก็มักจะสนใจแต่เรื่องของตัวเองในช่วงนี้